ให้ดูบรรยากาศชิลๆหลังบ้านแม่เอมม่าเนาะจ้ะเนาะ ช่วงเช้าๆก็จะประมาณนี้เนาะจ้ะหิมะเริ่มละลายแล้วจ้ะหิมะเริ่มละลายนี้ก็อยากจะไปเก็บหอยตกปูนะน้องฮาวายแต่ก็คงไม่ได้จ้ะเพราะว่าน้ำมันเย็นมาก หน้าหนาวนี่ปูก็ลงไปอยู่ใต้ทะเลลึกเนาะจ้ะ อันนี้ก็เริ่มละลายแล้วจ้ะโอ้ไปเบิงพาไปดูหน่อไม้ นี่เห็นไหมรอยกวาง รอยน้องกวาง เดินเวลาหิมะ ยุบตัวก็จะประมาณนี้เป็น อันนี้แมวนะจ๊ะอันนี้ห้อยแมว อันนี้ห้อยกวาง โอ้ดูหน่อไม้ที่นี่หน่อไม้ ต้นไผ่ก็หลังจากหิมะละลายก็ชูคอได้แล้วจ้ะตอนนั้นก็นอนล้มอยู่อับฟากโอ้ยมีบ่เนาะหน่อไม้มันก็ไม่มีแล้วนานนี้เนาะมีไหมไม่มีจ้ะแอบแอบเห็นไหมรอยกวางรอยน้องกวางจ้ะอุ้ยบ่ไหวแล้วหนาวหนาวเข้าไปในงั้นก่อน อากาศเย็นๆนอกบ้านเราจะรออะไรวันก่อนก็กินก๋วยเตี๋ยววันนี้ก็ทำหมูกระทะดีกว่าจ้ะไม้ลืมโรยงาก่อนจ้ะโรยงาคั่วของเรานี่จะกินหมูกระทะฮ้อนๆนะจ๊ะเนี่ยที่จริงก็ต้องเอางาคั่วใส่ด้วยตอนหมักนะจ๊ะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็คนเข้ากันอันนี้ที่ไปบ้านน้องเล็กมาเนาะจ้ะน้องเล็กก็ให้กั้งมาจ้ะกั้งช่องฟิตเนาะมันก็ไม่ได้หวานเหมือนกั้งสดเนาะจ้ะแต่ก็แก้ขัดกันได้อยู่มาแพ็คหนึ่งแม่แอมม่าก็จะเอามาล้างแล้วก็ต้มที่จริงสุกแล้วจ้ะแต่เราก็มาต้มใหม่เนาะเพราะว่ากลิ่นมันไม่ค่อยหอมเหมือนต้มใหม่ๆจ้ะเขาแช่ฟิตมา ผักบุ้งเหลือจากทำก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะเหลือจากกินกับก๋วยเตี๋ยว เอามาทำหมูกระทะ ถั่วงอกก็หมดไปแล้วจ้ะ เหลือผักบุ้งพอดีโชคดีเลยพีเอส เซเลอรี่จ้ะเพราะว่าขึ้นฉ่ายมันแพงเนาะขึ้นฉ่ายหรือขึ้นช่ายหรือตั้งอู่ฮะ มันแพงจ้ะแม่เอมม่าก็เลยจัดเป็น เซเลอรี่ฝรั่งดีกว่าขึ้นช่ายฝรั่ง นี่ก็แชมปิยองจ้ะ เห็ดแชมปิยองถูกนะจ้ะถ้าดอกเล็กอย่างเงี้ย ถ้าดอกใหญ่นี่ก็จะแพงมีราคาขึ้นมาหน่อย แต่แม่เอม่าไม่เคยซื้อดอกใหญ่นะจ๊ะเพราะว่าชอบดอกเล็กรู้สึกว่าความหวาน จะหวานกว่ากันแต่ถ้าพูดจริงๆแล้วเห็ดแชมปิยองนี่บ่แซ่บเลยนะจ๊ะ <laughs> สำหรับข่อยแหมข่อยหวานบ่แซ่บ ที่ซื้อนี่เพราะว่ามันถูกจ้ะแล้วเห็ดนอร์เวย์ไม่ได้เยอะมากมายหลายชนิดเหมือนบ้านเราเนาะ ถ้าเป็นหน้าร้อนก็โอเคอยู่เข้าป่าเก็บเห็ด แต่อันนี้หน้าหนาวกินเห็ดแชมปิยองไปด้วยจ้ะ นี่ก็จะเหลือผักกาดขาวนะจ๊ะ ผักกาดขาวนี่แหละดีที่สุด มันไม่มีอะไรแล้วจ้ะ ต้องมีโหระพาเนาะแต่ไม่เป็นไรโหระพาเอาไอ้นี่แทนก็ได้เซเลอรี่ กาดขาวเราไม่ต้องล้างนะจ๊ะเพราะว่าถ้าล้างแล้วมัน ไม่สะเด็ดน้ำแล้วก็จะไปใส่กล่องมันจะเน่าเร็วนะจ๊ะ ให้พวกแบคทีเรียมันไปเดสมอเล่ในน้ำต้มน้ำซุปของเราที่กินกับหมูกระทะเนาะ <laughs> ความคิดเลิศป่ะจ๊ะ มีเห็ดเข็มทองอยู่ด้วยจ้ะ แช่ในช่องฟิต สีสันก็จะมีแค่นี้จ้ะ ถ้าอยากให้สวยงามก็จะ ทำเป็นแครอทเนาะจ้ะหั่นแครอทมาใส่นี่ให้มันออกมีสีส้มแต่ไม่เอาจะขี้ค้าน จะใส่เห็ดแชมปิยองไปก่อนนะจ๊ะที่จริงเราต้องลวกเวลาเรากินหมูกระทะนะแต่ว่าเห็ดแชมปิยองนี่มันสุกยากกว่าผักเนาะจ้ะพวกเห็ดเนี่ยแม่มาก็เลยใส่ไว้รอพีทเลยพีทเลิกงานมาก็คือจะได้กินเลยจ้ะ เอ้าหม้อไม่เดือดตัวนี้ เรียบร้อยแล้วจ้ะพร้อมกินพร้อมรับประทานแล้วจ้ะ น้ำจิ้มของเราหอมๆก็จะมีน้ำจิ้มที่ร้านด้วยนะจ๊ะแต่ว่าลูกเขาไม่กินนะจ๊ะตอนนี้พี่เอสก็จะมากินก่อนที่ลูกชายจะมากินก่อนแม่แม่เอมม่าก็ต้องไปทำกับข้าวให้ลูกอีกแล้วจะทำไปที่ทำงานพรุ่งนี้ ข้าวก็ต้องหุงไว้นะจ๊ะตอนเย็นตื่นเช้ามาพี่เอสก็จะได้
ให้มันรู้
ตักใส่กล่องเลยเนาะจ๊ะเนาะแล้วก็เอาแกงราดข้าวเหมือนที่เมืองไทยแล้วก็ไปอุ่นที่ทำงานจ้ะ
แล้วแม่ใจมันก็จะ
เอมม่าก็นานๆจะเข้ามาหาแม่ทีที่ห้องครัวแม่ก็จะได้หอมได้หยอกลูกสาว
ได้หมดก่อนนอนตอนเช้าตอนเที่ยงได้หมด
ทำอาหารให้พี่เอสลูกชายกกเสร็จแล้วจ้ะ หน้าที่ของแม่ก็ จบไปแล้ว เนี่ยเพราะว่าพี่เอสก็กินแล้วจ้ะ <laughs> พี่เอสก็กินแล้วก็ กินแล้วก็เหลือไว้อย่างนี้จ้ะพวกแม่เอม่าก็จะมีเพื่อนมากินต่อนะจ๊ะต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ของเมียสี่ภรรยาเนาะจ้ะ ไม่รู้จะทำอะไรให้คุณสาที่จริงคุณสากินได้อยู่อันนี้แต่ว่าแม่เอม่าขี้เกียจย่างให้ก็เลยข้าวมันเหลือเนาะจ้ะก็เลยทำข้าวผัด แบบง่ายๆแบบไม่มีสูตรจ้ะ เทไข่ปรุงรส รสดี น้องชูน้ำตาล ซีอิ๊วขาวซอสก็ว่าไปเนาะจ้ะเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตักใส่จานจ้ะ เพิ่มหมูให้คุณสาเพราะว่าใส่แต่ไข่นี่ ไม่ได้ไม่อิ่ม
Bli stor som mamma og pappa din.
For jeg vil ikke bli stor.
Vil du ikke bli stor?
Nei.
Det kan du spise bare is, da.
Jeg vil ikke bli stor.
Ja, men det er nå får det riktig å bli stor. Du må jo bli stor du òg. Tenker du ikke det? Hm. Ja, men du skal jo slutte å spise den, da, for kanskje du blir stor til den òg. Du kan gi den til meg.
Og vil du ikke det? Blir stor av den òg, vet du.
มาแล้วจ้า สาวไทยมาแล้ว มาเด้อ มาเด้อ มากินหมูกระทะกับสาวไทย สวยนะเนี่ยถึงได้มาอยู่ต่างประเทศนะ <laughs> ไม่งั้นก็ไม่ให้ขึ้นเครื่องมาใช่ไหม เออ เปรี้ยวเยี่ยวราดมากแม่
ได้ โอ้โห ตอนที่เรียนมหาลัยที่นี่นะ
ขอตัวไปกินหมูกระทะต่อกันเด้อจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปแม่เอมม่าเด้อจ้า สวัสดีจ้า มาคนเดียวตั้งนานแล้ว
แฟนพี่ไม่ไปคนเดียว นิสัยเขาอะ เขาก็ติดเมียเหมือนกันแหละ
เขาไม่เคยไปคนเดียวหรือเปล่า ไปคนเดียวไปติดใจแล้วนั่น
ถ้าไปก็ไป